สวัสดีครับ วันนี้กลับมาปะกับครัวเปื่อนควรนะครับก็หลังจากไอ้ รีโนเวทร้านมาเมินละ ก็ยังไม่ได้ลงคลิปเป็นเรื่องเป็นราวเตือนนะครับ ล่าสุดก็คือคุณนิดปงล้างเนาะก็ได้ได้รีวิวร้านไปแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องไปพอว่า ระหว่างที่อ่าผมเนี่ยรอลูกค้าอยู่เนี่ยทีมงานเป็นย่าอย่างกันพ้องได้เตรียมอย่างพ้องนะครับ แล้ววันนี้ไฮไลท์สำคัญก็คือ ต้นตำรับอาหารเหนือมาครับคุณแม่ผมเองมาแอ่วหาลูกครับผมว่าเป็นย่าอย่างพ้องเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตามมาเลยครับพี่ครับ ครับบรรยากาศที่ร้านนะครับ ช่วงที่ลูกค้าเขากำลังเตรียมของที่ว่าก่อนที่ลูกค้ากำลังจะต้องเริ่มเข้านะครับ ก็เป็นประมาณเนี้ยนะครับ ตั้งหลังค่ะสมัยกับลูกค้ามาแรงครับจะเปิดจะมานั่งมานั่งนะ เมื่อวันนี้ก็จะได้แค่นั่งโต๊ะนี่เนาะโต๊ะ โต๊ะไอ้นั่ง อยู่ห่มหน่อยมีมีมีหลังคานะครับ แล้วก็โต๊ะขันโตกเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเมื่อวันนะ แต่ว่า มาแรงนี่ก็ช่วงไหนลูกค้ามานั่งตั้งนอกเนาะแล้วแต่ชอบนะครับหลายๆมุมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่าทีมงานครัวเปิดควันเป็นย่าอย่างผ่องนะครับ ไปยี่ประกันหน่อยไม่ไผ่ผ่องนะครับ อ้าว อันนี้ อันนี้น้องสมจิตนะครับ <laughs> อันนี้ อันนี้น้องสมจิตนะครับกำลังมาใหม่เนาะกำลังมาใหม่นะครับ มาทำงานจะอายกล้องนะครับจะอายกล้องอยู่ ไปกับจ่วยล่างถ้วยล่างจ้อนเนาะจ่วยเซลจ่วยอย่างตัวนี้นะครับ ห้องครัวนะครับ อันนี้ผมก็จะได้เตรียมเตรียมกุ้งไว้นี่ครับ เตรียมกุ้ง เดี๋ยวไปจะเอากุ้งมาส่งนะครับ กุ้งมาส่งตอนนี้ผมก็ได้เตรียมน้ำไว้ กุ้งนี่เขาจะเลี้ยงมาง่ายๆนะครับ เพราะว่าเขาต้องเตรียมอุณหภูมิให้มันเนาะน้ำกุ้งจะอยู่ได้นะครับ ว่าเดี๋ยวกุ้งเต้นครัวเปื่อนควรนี่ก็เดี๋ยวไปจะลังจะมาส่งนี่เนาะเดี๋ยวเตรียมไว้นะครับ ในครัวเป็นบรรยากาศกันอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปพอสกรรมมาแย่งกับพองเนาะน้องสมจิตครับขอเข้าครัวกำได้ก็เดี๋ยวนะครับ ในครัวตอนนี้ก็เราเป็นชุมชนแออัดอยู่ครับเดี๋ยวกันเนอะเดี๋ยวกันเนอะโอ้ตอนนี้แออัดขนาดเลยครับนี่ เดี๋ยวจะไปหาต้นตำรับอาหารเหนือมาได้อะ นี่ครับ ในครัวเป็นกะเตรียมของเตรียมถ้วยเตรียมจ้อน เตรียมงาน เตรียมอาหารเผื่อไอ้รอพี่น้องเข้ามาอุดหนุนมาเลี้ยงนะครับ นี่ครับต้นตำรับอาหารเหนือครับนี่คุณแม่ผมครับแม่สวัสดีครับ นี่ครับ
สวัสดีเจ้า
นี่แม่มาอย่างครับวันนี้
วันนี้มาเยี่ยมลูกน้องมาได้
เนี่ยเลยแม่ใส่ผ้ากันเปี้ยนพิษก็ <laughs> บ่เป็นยังบ่เป็นยัง <laughs> ว่าปอเหรออ๋อกันเปี้ยงครัวเปื่อนควรบ่ปอครับบ่เป็นยังบ่เป็นยังเนี่ยแม่
ลูกบ้านมา
แม่ลูกบ้านมาแม่มากี่วันแล้วครับ
มาได้สองสามวันแล้ว
อ๋อสองสามวันแล้วเนาะวันนี้ไม่เอาหาเนาะแม่เนาะ
วันนี้มาแอลพอร้อนละเล็กมานี่
พอเราเอาหน่อยเด็กเป็นจะได้ของแม่พอได้ก็
<laughs> ล้ำอยู่ แค่ได้อยู่
พอได้ไหมเนาะ
ได้อยู่
เนี่ยครับอันนี้ก็เชฟเบียร์นะเชฟเบียร์ก็ได้เตรียมเนี่ยจะย่าพริกแกงเนาะพริกแกงย่าเองนะครับพริกลาบย่าเองพริกแกงย่าเองสูตรต้นตำรับกับมานี่แล้วนะครับ นี่นะครับจะเตรียมของอยู่เนาะในครัว นี่ครับเพิ่นก็มีนะครับมีอันเนี้ยลู่ครับครับมาถอดครับนี่นะเนี่ยลู่ กำลังมีลู่อยู่ มีเครื่องลู่อยู่เนาะ นี่นะครับ เนี่ยลูกค้าเปิดกันเริ่มเข้ามาแล้วเนาะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เริ่มเนี้ยเริ่ม ทำอาหารเริ่มเข้าไปแล้วไอ้เนี่ย นะ ครับเชฟโจเปิดกันมีครับมี มีเอ่อเอาไว้ใส่ลู่นะครับแขกนะครับเนี่ยอยากอยู่เชฟโจเป็นได้พองครับ เป็นได้พองครับ
เรื่อยๆครับ
เลยเนาะเมื่อยนะเนาะเชฟโจเนาะ เนี่ยเอาเป็นก็ว่าเมื่อยเพราะลูกค้าเป็นชอบลุ้มเนี่ย ตึงหลับตึงรู้สะปะซะเป็ดดีว่ะ
มามาเลยเอเสาร์อาทิตย์นี่เตรียมพร้อมแล้วเอ
อ่าตอนนี้ก็เตรียมเครื่องพร้อมละเสาร์อาทิตย์นี้พร้อมรับซึกนักครับผม ว่าอาหารนี่ มาอยากกินอาหารเหนือแต่ต้องมาลองนะครับนี่ครับเชฟโจเป็นกันยากคนเดียวนะครับเนาะ เฮ็ดเฮ็ดทอบครับเฮ็ดทอบเปิ่นกำลังมาส่งเนาะ สร้างลูกพะเยามาครับผม นะเฮ็ดทอบไปเลยนุ่มๆเท่านั้นครับมากินจะได้นะครับที่ครัวเปื่อนควรนะครับกลุ่มอาหารในเตรียมไว้หลากหลายมากเลยครับตอนนี้ต้มไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวไปปลาไปพอ ครับนี่ตับเตี๋ยวอันทอดแล้วนะครับนี่ครับ ตับเตี๋ยวทอดแล้ว ไม่กินกับลูกเนาะนี่ นี่ต่ำนะพี่อ๋อนี่ไก่นึ่งเนาะไก่เมืองนึ่งกับไข่ดีขนาดครับตอนนี้ นี่กำลังจะต่ำมันอ่าต่ำน้ำพริกไก่นึ่งกัน ครับเชฟโจ้เป็นการมัวเนี่ยกับข้าวอยู่แถวลูกค้าประสั่งเนาะลาบลู่ลาบลู่ถึงวันน่ะ ไก่เมืองนึ่งขมิ้นนะครับมาลองจิ้มดูนะครับไก่เมืองนี่แม่ลูกบ้านมานะครับเลี้ยงเองนะครับ แม่เป็นคนปลูกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพอป้าพอไก่แม่ไก่ครับ นี่มันไก่แจ้นะแม่เนาะ ไก่แก้ก่อน
เออใจแจ้
เนี่ยไก่นุ่มขนาดเลย เดี๋ยวเนื่องจากแกงแค้จะเอาเนี่ยอย่าง
บ้านเขาจะบอกมียา
นี่ครับ
ได้ยอดยา
ไก่แต้ๆนะครับเลี้ยงมาจากสวนนะครับสวนที่บ้านนอกที่พะเยาปะเนี่ย แม่ผมเอามาเฮ้อตัวเองแล้วก็ข้าวมดเขาก็สั่งจากบ้านมานะครับเพราะเป็นควรก็จะขายไก่บ้านอย่างเดียวนะครับไก่เมือง ไก่ต่างโมกาดนี่บ่ได้บ่ได้กินเพราะเป็นควรนะครับ ขายดีมากครับไก่เนื้อไก่มันสุดยอดแต่พอเถอะพอนะหน้าตามันนะ นะครับ เออ สุดยอดลองมาจิ้มนะครับไก่นึ่งพอเป็นควันนะครับ มาลองพอแกงแค่ไก่กับหม้อห้อยแฮมไก่กับหม้อ
บ้านไปบ่ได้นี่แจ้งธรรมชาติ
ทำไมเนาะ แม่ไก่มีทำลายก็แม่ในแม่เลี้ยงไว้
มีอยู่
นี่มันลายอยู่กะ
มีหลายอยู่มันน้อย
น้อยเนาะ
มันจะน้อย
เนาะแม่มาบัดตันนะครับไก่มันตัวน้อยอยู่เนี่ยมันใหญ่บัดตัน ลูกค้าก็สั่งสั่งสั่งโอ้ถ้าอยากกินไก่นึ่งนี่ต้องล่วงหน้านะครับ เพราะบางครั้งมาแล้วแบบไม่ได้กินตั้งใจมากินแล้วไม่ได้กินนี่เนี่ยเดี๋ยวจะว่าเสียความรู้สึกเป็นไงเนี่ยเนาะ ต้องจองล่วงหน้านะครับ เรานี่แม่ไม่เอากี่วันครับแม่
มาสิบวัน
นี่แม่ไม่เอาสิบวันนะครับ มาสิบวันนี้แต้ๆนี่ไม่เอาหาหลานแล้วก็มาวัดตัดผมนะแม่เนาะ แม่ผมนี่เปิดจะไม่สั่งตัดผมประจำตัวครับ อยู่อยุธยาบ่ได้ <laughs> แม่แม่ได้ไปอยุธยาวันไหนนี่
ก็ว่าพอแน่แต่นะ
อ๋อ แม่เปิดจะไม่สั่งประจำตัวครับตัดที่ไหนก็บอ ก็บอถูกใจไปตัดที่อยุธยาอย่างเดียว ลูกพะเยามาตัดผมที่อยุธยามาได้ <laughs> บรรยากาศเนาะ นี่นะครับ ไก่นึ่งตอนนี้กำลังมักเครื่องไว้นะครับมักเครื่องไว้เบื้อมาแรงเขาจะนึ่งนะครับ ให้มันนั่นเครื่องมันเข้าเนื้อเข้าเข้าเนื้อเข้าหนังมันก่อนเนาะ ไก่นึ่งสมุนไพรครัวเปื่อนควรนะครับไก่เมืองแท้ๆมาลองชิมได้นะครับ เบิดเซตแล้วจะแจกให้พอนะว่าเป็นจะได้นะครับเนาะ เขามักไก่เสร็จแล้วเขาก็มานึ่งนะครับนี่ครับนึ่งเขานึ่งไว้เลย นึ่งไก่เมืองเนาะมักไว้ประมาณเกินวันแล้วนะครับเพราะว่ากลัวจะเนื้อมันจะได้เข้าเครื่องเนาะมันจะล้ำขนาดเลยครับนิ่มขนาดลองมาจิ้มดูนะครับไก่นึ่งครัวเปื่อนควรช่วงนี้ขายดีมาก แต่ก่อนอื่นต้องจองล่วงหน้าก่อนนะครับ ขายตามขนาดของไก่นะครับ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เกินตัวคำตัวก็จะได้กลับมาอู้กันนะครับพอมีราคาหลายหลายหลายเรทเนาะนะครับจะได้กลับลองมาจิ้มดูนะครับ พี่ฝากก่อนนึ่งก่อน นี่ เดี๋ยวมาดูตั้งหน้านะครับแบบนี้อย่างนะครับอ๋อวันนี้ไอ้เขาอันเอากุ้งมาส่งครับนี่ครับกุ้งเต้นเปิดมาส่งแค่นี้ครับ นะครับกุ้งเต้นเปิดนะเปิดมีเครื่องเนาะ เปิดมีเครื่องมาใส่มานักขนาดเปิดส่งมามาส่งที่ร้านครับเดี๋ยวไปดูนะครับ ไอ้กุ้งหายไปหลายวันเลยเนาะ หายไปหลายวันเลยพี่ น้ำท่วมเหรออ๋อครับน้ำท่วมครับ ลูกค้าถามหากุ้งเต้นเยอะมากพี่ นี่ฮะกุ้งเต้นครับกุ้งสดๆเลยครับเนี่ยครับ กุ้งสดๆนะครับเนี่ยกุ้งเต้นกุ้งเต้น เต้นดึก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 เนี่ยฮะเนี่ย อ๋อ เหรอ เอาไว้นักกับได้ครับกุ้งนะถ้านักไปถ้าเขาเลี้ยงเขาบดีก็มันกะเนาะมันตายเร็วเนี่ย กุ้งมันนี่มัน อายุมันสั้นขนาดเลย ถ้าต้องจ้างเลี้ยง ต้องดูอุณหภูมิของน้ำตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงไหนดูครับร้อนเนาะไอ้ผมไปเตรียมน้ำร้อนนะครับพี่ โอเคไอ้ เตรียมน้ำรอก่อน อันนี้น้ำเย็นได้ยังโอเคน้ำเย็นได้ละ โอเคนะครับตัวนี้ก็ แม่ก็ออกครัวมาแล้วครับเดี๋ยวก็จะสัมภาษณ์อู้กับแม่สักกำเนาะบัดนี้ป้าบัดนี้อู้แม่เมื่อละอู้กันในไลน์นะครับ วันนี้แม่ก็คัดเมนูเด็ดอย่างของแม่ครับมาโชว์ครับแม่
เอาน้ำพริกจี้กุ้งมา
มีที่ที่กรุงมาแล้วตอนนี้แม่จะกินอย่างครับนี่
<laughs> จะกินข้าวซอย
กินข้าวซอยนะครับแม่แม่มากินข้าวซอยที่กรุงเทพนะครับหาลองจิ้มมาครับแม่เป็นไงเนาะเดี๋ยวผมกินน้ำเงี้ยวเป็นเปลี่ยนเนาะ
อืม
ตะกี้น้ำเงี้ยวผมมันลักเอาเห็ดถอบใส่นิดหน่อยเนาะ
จิ้มผักกัน
แม่จิ้มมาแล้วล้ำมาล้ำ
ล้ำกับบ่ได้เติมอย่างสักอย่างเลย
กะแม่ไม่ได้ปรุงรสแหละ
บอล้ำ
อ๋อมันถึงล้ำเนาะ
อืม
บอกปรุงยังล้ำครับเนี่ย รู้เราจะหาว่าคุยว่ะ
บอกปรุงยังล้ำเลยเนี่ย
<laughs> แม่จิ้มมาแล้วเอออีกอะ
นี่แหละเอาใกล้ๆหน่อย
ไม่ได้กินข้าวกับแม่เมื่อแล้วครับแต่ยังน้อยนะแม่ยังให้กินตลอด
โอ้
มาเดียวโอ้มาได้ปะมาได้กินกินคนละเวลาเนี่ย
อืม
ว่าหาแม่ฮะครับ เป็นได้ไหมล้ำก็
ล้ำล้ำ
นั่นล้ำ
บ่ปรุงบ่ใส่พริกอย่างสักอย่างละ มันมีอยู่ในมือนี่หมดแล้วเนาะ
อืม
แล้วคนไหนชอบพริกชอบอย่างกับปรุงเอาเองเลย
ครับ
มีผักดองอย่างเลย
แม่มาหลายวันอยู่เนาะ
อาทิตย์หน้าก็กลับแล้ว
อาทิตย์หน้ากลับแล้วครับแม่ไม่เอาหาหลานก็ ไม่เอาหาหลาน สิบกว่าวัน แล้วก็แวะมาตัดผมอยุธยาเนาะแม่เนาะ อืม
เอาไก่บ้านมาให้ลูกด้วย
อืมไก่บ้านแม่เลี้ยง
ไก่เลี้ยงเองเนี่ย
เลี้ยงเองนะครับไก่บ้าน ป่อจะป่อจะมาตัวเองป่อเป็นบ่มาเป็นอยู่บ้านท่าครับตอนนั้นไอ้บอกเขาเข้ากล้องนี่ว่ะ
<laughs>
ซุ่มมาเนี่ยก็คือป่อผมเป็นคนเนี้ยนะครับเนี่ยซุ่มคว้าเป็นควันเนี่ยนะ ป่อป่อผมเป็นคนเนี้ย ป่อผมป้าสลามาเอาไปเอามาสลาเป็นแบบขึ้นหลังคา
บอกขึ้นเนี่ย
ป่อขึ้นเหี้ยวะเนี่ย เนี่ยซุ่มในป่อผมคนเนี้ย สลา เพิ่นบอกขึ้นหลังคาเออเออตามนั่นนะไอ้นะแม่ก็มาละขนไม่ซักมานะครับ ขนไม่ซักจากพะเยามามาแปลงเอาคนเดียวเนาะ กันแม่ก็จะโชว์อยู่ก็แม่ช่วงนี้แม่จะโชว์เหรอ
อาจารย์
น้ำพริกเหรอ
ตามน้ำพริกจี้กุง
มิจิกุงครับวันเสาร์อาทิตย์นี่มากินเนอะเนาะแม่เนาะ
บ้านเฮาเนี่ย เจ้า
เสาร์อาทิตย์นี่มากินน้ำพริกจิกุงนะครับ น้ำพริกจิกุงลองพอมาแม่เนี่ยสูตรเด็ดเลยต้นตำรับมาเอง
<laughs>
อ่ะอันแม่ก็กินข้าวกันเนาะ กินข้าวก่อนจะได้ก็ เดี๋ยวผมก็กินขออนุญาตกินข้าวกับแม่กันนะครับกินนั่นขนมเส้นก็กินนั่นข้าวซอยเนาะ ก็ข้าวไม่เป็นร้อยบ่กินนะกินขนมเส้นกับข้าวซอยมันง่ายดีครับ ครับตอนนี้ก็อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วเนาะแม่กินข้าวซอยนะครับ ผมกินน้ำเงี้ยวนิดหน่อยเนาะ ตอนนี้ลดความอ้วนหน่อยครับ ร่างกายอ้วนบ่ไหว จะได้กับผมกับฝากจ้องครัวเปื่อนควรนะครับเพราะว่าช่วงนี้กับเปิดสองช่วงเวลานะครับเปิดสิบโมงครึ่งถึงสามโมงแลง แล้วก็เปิดผมรอบหนึ่งคือสี่โมงครึ่งถึงสี่ทุ่มเปิดสองช่วงเวลานะครับเปิดทุกวันนะครับบ่มีวันหยุดนะครับแม่ไม่ยังจะฝากช่องนะครับ
ฝากส่งครัวเปื่อนควรด้วยเจ้า
ใกล้หน่อยไม่ได้ยิน
<laughs> ของอาหารเหนือมีทุกอย่างเลยเจ้าจะได้ก็อุดหนุนจิมเด้อ
ครับ แม่ผมว่าแม่แอลหาทิปกว่าวันนะครับเดี๋ยวนี่ก็ช่วงนี้กับป้าแม่กินไปแอลกันนะครับเนาะฮักแม่นะครับแม่ฮักแม่นะครับ
อ่า เจ้าสนุกกล้ามาอุดหนุนนะ
<laughs> ครับผมแล้วอยากฝากพี่น้องติดตามครัวเปื่อนควรด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า